สวัสดีครับ วันนี้เจอกันช่องครัวในฟาร์มครับ วันนี้ผมจะมาทำลาบควายครับ วันนี้ผมไปตลาดมา นี่ เดี๋ยวมีอย่างพ่องครับ นี่ นี่ ใส่เพี้ย อันนี้จิ๊นลาบ นี่ครับ สดๆ นี่คาราบาวแดง บ่ใจ้ครับ อันนี้คือดี เปิ้นเอามาใส่ขวดคาราบาวครับ นี่ 1 โลครับ ผม 300 บาท นี่นะครับ นี่ครับ ครับ นี่ 300 ใบประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาลาบ ลาบเหนียว เดี๋ยวดูสูตรครัวในฟาร์มลาบเหนียวทำยังไงครับ เดี๋ยวดูกันเลยครับ เครื่องเทศ บ่าแขว่น ลงไปเลย นี่เพี้ย เหลียวสุดแล้วเหรอ ใส่หลายลำหลาย
บ่ลำดี
เออ ดี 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 ใส่ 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 เนี่ย ใส่ฝา
เดี๋ยวแหละ เดี๋ยวแหละ เอาคาราบาวมาใส่หื้อกั๋นยุ่ง
เฮ้ย
สุดยอด ลูกหมดสอบนี่ ใส่นี่ ลูกหมดสอบ โอ้ ยกกัน
ไป
เออ
เหนียวตุ้ยๆ ครับ เหนียวกา ลาบเหนียวครับ ลาบเหนียว ใส่เลย ใส่เลย เออ
เดี๋ยวเอามาตัดต่อทีหลังครับ